หมดแล้ว หมดแล้ว บ๊ายบาย ฮะ อันนี้หมาจรนะคะ หมาจรจัด มาทุกวัน เอ๊ะ นั่งเฝ้านอนเฝ้านะ เวลาเมื่อกี้เดินมาก็ มันก็เดินมาหาลูกศรเลยมานั่ง มานั่งมานอนอยู่แถวนี้ <laughs> นอนแล้ว ลาไปกับ ลา ลาไปพร้อมกับเจ้าตูบนะคะ